ส่องเลขทะเบียนเบลล่า ราณี เป็นประธานงานบุญทอดกฐิน แห่ซื้อเกลี้ยงแผง ขึ้นชื่อว่าเป็นนางเอกสายบุญที่ว่างเมื่อไรก็จะพาคุณแม่และแฟนคลับไปทำบุญต่างๆที่อยู่เป็นประจำสำหรับเบลล่า ราณี โดยล่าสุดเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน เบลล่าได้เป็นเจ้าภาพในงานทอดกฐิน ณ พระสุพรรณเจดีย์เฉลิมพระเกียรติ วัดกลาง อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งมีดารานักแสดงดังอีกหลายคน เช่น กิ๊กมยุรินทร์ เชอรี่เข็มอัปสร พิมพิมมาดา และธงธงมกจ๊ก ร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญงานทอดกฐินครั้งนี้ด้วย โดยบรรยากาศในงานบุญกฐิน มีแฟนละครแฟนคลับ และชาวสุพรรณบุรี ร่วมแต่งชุดไทยมาร่วมบุญกันอย่างคับคั่ง ซึ่งยอดกฐินล่าสุดอยู่ที่ประมาณ 3 ล้านบาท แต่ว่ายอดกฐินยังไม่นิ่ง เพราะยังมีพุทธศาสนิกชน ร่วมกันทำบุญกันมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำเงินกฐินในครั้งนี้ ไปบูรณะปฏิสังขรณ์วัดต่อไป อย่างไรก็ตาม เหล่านักเสี่ยงโชคผู้ที่มาร่วมงาน ต่างส่องเลขเด็ด เลขทะเบียนรถที่เบลล่า ราณี ได้เดินทางมาร่วมงานบุญ ซึ่งเป็นรถตู้โตโยต้าสีดำ หมายเลขทะเบียนกไก่ต่อเต่า 289 กรุงเทพมหานคร งานนี้คอหวยต่างรุมจดเลขกันรัวๆ เพื่อเป็นแนวทางเลขเด็ดในงวดนี้